นะมันจะเอากูเข้าคุกแล้วเพราะตอนนี้กูไปจับได้ว่าแม่งจะทำคดีอาญาให้เป็นคดีแพ่ง โดยการสมยอมไปนัดไก่เกลี่ยแล้วก็นัดกับผู้ต้องหาแล้วก็ไปเซ็นยอมกันเรียบร้อยตำรวจแม่งก็เหนื่อยกูสงสารตำรวจสอบสวนกลาง นะ จุกริว จุกรูครับ นะมันบอกให้กูสู้แล้วให้กูสู้กับใครกูสู้กับอะไรพระอะพระแม่งก็โอ้โห นะลูกน้องเยอะแยะผู้หญิงผู้ชายเต็มหมดโอ้โหซัดพี่เดชน่วมเลย นะแล้วคิดว่ากูกลัวไม่กลัวจริงๆพรุ่งนี้นะเขาให้กูไปออกรายการตั้งหลายรายการแต่กูไม่ไปเพราะอะไรกูต้องไปขึ้นศาล รับว่าความรับเงินรับทองเข้ามาแล้วก็ต้องไปทำมาหากินหาแดกก่อน จุกรู พี่เดบวชสู้เลยสู้มันไหวนะกูไม่มีไร่นะกูไม่ได้บุกรุกป่าสงวนแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้กรมป่าไม้ไปบุกรุกป่าสงวนเขาก็แจ้งความจับ เชื่อนะครับเจ้าคุณแม่งไม่กลับมาหรอกแม่งก็เล่นหิมะอยู่ที่ญี่ปุ่นนั่นแหละ จุกรู บอสวอจะโดนจับไหมครับ ก็มันอยู่ที่ตำรวจอยู่ที่พยานหลักฐานแค่กูพูดว่ากูต้องไปแจ้งความจับพระไปไงโอ้โห มันมีคนดังๆออกมาลูกน้องโอ้โหมาซัดกูใหญ่เลยหิวแสงบ้างกลางบ้างไม่รู้กฎหมายบ้างกูก็จบเนติบัณฑิตแม่งบอกกูไม่รู้กฎหมาย ชอบพี่เดครับ จุกรู กูไม่สนใจหรอกไอ้พวกใครจะใครมานั่งด่ากูแม่เดชาหิวแสงกลางนะกูก็มีขั้นตอนกระบวนการกูค่อยๆนวดไป นะโซเชียลเขาเล่นเสร็จกูก็แจ้งความค่อยๆนวดไปนะเชื่อสิพระรูปเนี้ย เดี๋ยวก็ขุดมาเยอะแยะเรื่องราวค่อยดูสิไอ้พวกที่เชียร์ทั้งหลายเนี่ยตอนนี้ก็เป็นบุกรุกป่าสงวนแล้วอ่ะมานะ ใครเป็นนักกฎหมายก็เชียร์เข้าไปเดี๋ยวก็จ้างว่าความได้ล้านสองล้านสบายๆเชียร์เข้าไป นะพี่เดก็รู้ก็ส่งข้อมูลมาบุกรุกป่าฟอกเงินอะไรต่างเดี๋ยวแม่ก็เยอะเยอะมาเดี๋ยวก็ติดคุก นะครับ เชื่อพี่เดชะจุกรูตีเหล็กต้องตีตอนร้อน ตอนนี้คนกำลังด่าพระอยู่เพราะฉะนั้นก็ตรวจสอบไปเลยนะมีเมียหรือเปล่าโกงเงินวัดบุกรุกป่าสงวนตอนนี้ละมึงตาย นะครับใครเป็นสวนักกฎหมายอะไรต่างมึงออกมาเลยออกมาเลยครับเพราะอะไรเพราะทุกคนที่ออกมาแม่งต้องได้ตังค์ ผมว่าแม่งต้องได้ตังค์ใครแม่งจะมาแทงสวนฟรีวะ จุกรูกูเข้าข้างพี่เดดีมากเข้าข้างกูอะกูเมาหนักแล้วกูไม่รู้ว่ากูเป็นใครแล้ว ต้องเล่นให้หนักครับ พี่เดสุดยอดจริงๆถูกต้องเชียร์กูเข้าไว้ก่อนกูติดคุก เพราะไอ้พวกนี้มันบอกว่ามันจะเอากูติดคุกแจ้งความเท็จบางคนเป็นอัยการแก่ๆบอกโอ้ต้องติดคุกติดตารางไม่เป็นไรหรอกกูพร้อมติดคุก นะ กูไม่ใช่พวกเมาแล้วขับหนีคดีอะไรต่างๆไม่ใช่ กูเป็นคนที่ยอมรับความจริงติดคุกเพื่อ พี่น้องประชาชนก็ดีครับ นะครับนี่กูอ่านไม่ทันแล้วเนี่ย ใครจะเอาพี่เดติดคุกครับก็ไอ้พวกไอ้ลูกศิษย์ลูกหาลูกน้อง ท่านวอนี่แหละแม่งจะเอากูติดคุก ยังไงไปเยี่ยมกูด้วยนะ กูชอบไวน์ ถ้าสไตล์ยุโรปหรือชิลีก็ดีกูชอบนะครับเวลาไปเยี่ยมก็เอาไวน์ให้กูหน่อย นะครับแล้วก็ ข้าวผัดโอเลี้ยงด้วย นะมันจะเอากูเข้าคุกแล้วเพราะตอนนี้กูไปจับได้ว่าแม่งจะทำคดีอาญาให้เป็นคดีแพ่ง โดยการสมยอมไปนัดไก่เกลี่ยแล้วก็นัดกับผู้ต้องหาแล้วก็ไปเซ็นยอมกันเรียบร้อยตำรวจแม่งก็เหนื่อยกูสงสารตำรวจสอบสวนกลาง นะ จุกริว จุกรูครับ จุกรูพี่เดย์อย่ายอมกูก็ไม่ยอมแต่ผู้เสียหายแม่งก็ยอมหรือเปล่าไม่รู้แล้วก็เสียเวลาจากคดีเด็ด theicon แม่งก็กลายก็จบแล้วเลิกลากันไหมเรียบร้อย พี่เดย์แม่งพูดตรงไปตรงมาแล้วกูไม่ได้คุยกับใครนะ นะกูต้องพูดเหมือนคนดังเขาบอกกูไม่ได้คุยกับใครกูคุยกับตัวคุณเองแล้วคุยกับเฮงไงไลว่าคดีนี้จากคดีอาญาแม่งจะกลายเป็นคดีแพ่ง เข้าใจนะ เพราะฉะนั้นกูไม่ได้คุยกับใคร กูไม่ได้ส่วนหนึ่งของแก๊งอเวนเจอร์กูไม่ได้เกี่ยวกับคนดังกูคุยตัวคนเดียวว่าจากคดีอาญาแม่งจะกลายคดีแพ่งพอไปยื่นคำร้องเจรจากับผู้ต้องหาได้ทำยอมไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมอะไรเลยกฎหมายก็เปิดช่อง จบ เรียบร้อยผู้ต้องหาเป็นไงหลุดคดีจุกรูออกมาเป็นไง เปิดแอร์ให้กับกระเป๋าแอร์เมสเหมือนเดิม แล้วก็มานั่งเล่าความเท็จว่าผมเป็นคนที่สลัมคลองเตยสมัยเด็กๆผมถือส้มอยู่ใบหนึ่ง ผมอยากกินส้มแต่แม่ผมไม่ได้กินส้มผมก็เลยเอาส้มให้แม่ผมไปผมจนครับแต่วันนี้ผมมีพันล้านสมัยก่อนผมมีแสนเดียวครับ7 ปีผมมี100 ล้านครับแม่ก็ออกมาโกหกเหมือนเดิม พี่น้องประชาชนแม่ก็โดนหลอกแดกเหมือนเดิม กูกลัวแบบนั้น นะ พี่เดแม่งตรงไปตรงมา จุกรู นะครับ นะเพราะนั้นคดีเด็ด theicon คดี theicon ระวังนะครับจากคดีอาญาจะกลายเป็นคดีแพ่ง ไปฟ้องเป็นคดีแพ่งแล้วทำยอมมาทำยอมเสร็จ แล้วตำรวจก็เป็นไงแมวเลยคันนี้ไอ้พวกที่อยู่ในคุกแม่งก็จะออกจากคุกมานะตุ๊กแก่ ตุ๊กแก่ ตุ๊กแก่นะครับ ก็เป็นห่วงนะครับก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนไปดูคดีtheicon นะครับฉ้อโกงประชาชนฟอกเงินนะครับอ้างยี่ซ่องโจรผมได้ทราบข่าวมาเขาจะแจ้งแต่แม่ก็จะไปตกลงกันในคดีแพ่ง แล้วก็ไปยื่นคำร้องขอไกล่เกลี่ยข้อพิพาทก่อนฟ้องโดยไปตกลงกับผู้ต้องหา ถ้ามันไม่ตกลงกับผู้ต้องหามันก็ยื่นไม่ได้ตกลงผู้ต้องหาเรียบร้อยก็ทำยอมกันเรียบร้อยเราก็ไม่รู้เป็นความคิดอะไรใคร นะ กูก็เหนื่อย นะครับแต่ไม่เป็นไรกูแก่แล้ว เดี๋ยวก็วันที่25กูก็ไปนู่นละ พบจินซีฮ่องเต้จุกรู นะจุกรูพี่เดแม่งตรงไปตรงมานะครับ นะตรงไปตรงมาคนอย่างพี่เดนะเพราะนั้นใครเป็นผู้เสียหายเนี่ย นะครับรออัยการเขาฟ้อง นะครับ ไม่ต้องไปฟ้องใหม่เชื่อพี่เดนะรออัยการฟ้องไม่ต้องไปฟ้องใหม่เพราะถ้าคุณไปฟ้องใหม่เนี่ยไอ้พวกนี้ไม่ต้องติดคุกแล้วไปยื่นคำร้องเนี่ยไก่เกลี่ยพิพาททำยอมเสร็จ คดีตำรวจจะเสียหายก็ฝากไว้แค่นี้ จินซีฮ่องเต้จุกรู พี่เดของแท้ ขนาดเมายังมาจัดรายการเลย นะใครจะกลั่นแกล้งฟ้องร้องอะไรกูพร้อมติดคุกแต่ถึงเวลาถ้ากูจะติดคุกนะกูหนีพอดีไปอยู่กับจินซีฮ่องเต้ที่เมืองซีอานจุกรู ใช้ได้พี่เด จุกรู นะครับเพราะนั้นก็ฝากผู้เสียหายคดีเน็ตไอดอลว่าการที่คุณจะไปตกลงไกล่เกลี่ยทำยอมอะไรต่างเนี่ยคุณต้องคำนึงนะเขาจะทำให้คดีเขา คดีอาญาเนี่ยมันแย่ไปเลยเพราะนั้นคิดให้ดี ฝากไปแค่นี้ เติมอีกสักแก้วไม่ไหวแล้วกูจำชื่อกูไม่ได้ละ กินไปเยอะแล้วกูเป็นใครวะเนี่ย นะครับ มึงรู้ไหมกูเป็นใครเนี่ย กูก็ไม่รู้เหมือนกันกูเป็นใครแต่กูรู้ว่า กูรักผู้เสียหายคดี แชร์ลูกโซ่ทุกคน และอยากให้ผู้ต้องหาทุกคนติดคุกเร็วๆนี้จะมีพิธีกรรายการดังไม่ว่าต่อเต่า วอแหวนอะไรต่างที่พวกนักอวยอาจต้องได้รับหมายเรียกหรือหมายจับ นะกูไม่อยากให้ไปทำยอมตกลงอะไรต่างๆกันนี่คือความเห็นส่วนตัวกูนะในฐานะคนเมา นะครับแต่ตรงไปตรงมาไม่เสแสร้งไม่สร้างภาพ กูเป็นคนประเภทแนวนั้น พี่เดชสู้ๆครับมึงจะให้กูไปสู้กับใครล่ะ จุกรูเพราะฉะนั้นอย่าทำคดีอาญาให้เป็นคดีแพ่ง ถ้าทำคดีอาญาเป็นคดีแพ่งมันจะไม่มีผู้เสียหายแล้วตำรวจจะเหนื่อยเปล่าสงสารตำรวจสอบสวนกลาง นะกูสงสารตำรวจเขาทำงานเต็มที่สุดท้ายแม่งไปทำยอมเกลียดเสียกันจบ กูสงสารตำรวจ นะ ผู้ต้องหาเงินมันก็เยอะ มันก็สามารถที่จะวิ่งเต้นใครก็ได้ ราชการก็ได้ นักการเมืองก็ได้นักร้องก็ได้มันวิ่งเต้นได้หมดเงินเยอะ มันยังสามารถ ผู้ต้องหานะยังไปจ้างคนมาด่ากูทุกวันเลยกูแค่ไปแจ้งความไปกล่าวโทษทำไอ้ พระ แม่ก็มาบานเลยเดี๋ยวคนนั้นออกมาคนนี้ออกมาแทงสวนเพราะอะไร ผมเชื่อว่าแม่งต้องได้เงินไม่ได้เงินแม่งไม่ออกมาหรอกมาแทงสวนทำไม ผลประโยชน์แม่งเยอะ จุกรู มีเงินจ้างผีโม่แป้งได้ นะพี่เดจุดยืนชัดเจนคือ วาย นะครับกูไม่รับตังค์ ไม่มีเสียงกูอะไรต่างหรอก นะมีสงมีเสียงอยู่ตำรวจก็ทำให้เต็มที่นะอย่าไปกลัวมันนะ จุกรู โอ้แม่เจ้า นะครับกูก็ไม่รู้ว่าคดีอาญาจะเป็นคดีแพ่งแล้วจบแล้วตำรวจนอนไม่หลับ อยู่ดีๆผู้เสียหายคดีอาญากลายเป็นคดีแพ่งไปทำยอมจบหมดแล้ว ตำรวจเหนื่อยฟรีไม่มีใครติดคุก จุกรู <coughs> กูขอพูดแทนตำรวจ นะ ขอพูดตำรวจกูก็สงสารตำรวจก็ทำงานมาเอาไอ้พวกนี้เข้าคุก แต่แม่งปรากฏว่าไปตกลงไก่เกลี่ยก่อนฟ้องไม่ต้องเสียตังค์จบเรียบร้อย ผู้